ยืนยันอย่างเป็นทางการไฟต์รีแมตช์อิโอกะ ฟรังโก โดยล่าสุดนั้นได้มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่า คาซูโตะ อิโอกะ อดีตแชมป์โลก 4 รุ่นคนแรกของประเทศญี่ปุ่น ได้คิวคัมแบ็กแน่นอนแล้ว หลังจากที่การชกครั้งล่าสุดทำได้แค่เสมอกับโจชัว ฟรังโก แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBA ชาวอเมริกัน เมื่อวันสิ้นปีที่ผ่านมาในการเดิมพันแชมป์โลกรุ่น 115 ปอนด์ของ WBO และ WBA และตอนนี้นั้นก็ได้วันชกรีแมตช์แล้ว ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 24 มิถุนายน ที่โอตาซิตี้เจเนอรัลยิมเนเซียม ในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยทางอิโอกะได้ให้สัมภาษณ์ว่า ความจริงแล้วผมมีทางเลือกอยู่ 2 ทางด้วยกัน นั่นก็คือการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไฟต์บังคับของ WBO กับขึ้นชกล้างตาอีกครั้งกับฟรังโก้ ซึ่งทางเลือกอย่างหลังนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องการให้เกิดขึ้นมากที่สุด ดังนั้นผมจึงตัดสินใจที่จะสละตำแหน่งแชมป์โลกของ WBO ไปโดยไม่ลังเล เพราะผมนั้นอยากที่จะขึ้นชกพิสูจน์ฝีมือกับทางฟรังโก้มากกว่า สำหรับโจชัว ฟรังโก้นั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า การชกครั้งที่แล้วกับอิโอกะนั้นสูสีกันเป็นอย่างมาก แต่การชกครั้งหน้านี้ ผมจะต้องมาดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การชกล้มแชมป์โลกเหมือนครั้งแรกก็ตาม เพราะหากว่าผมแพ้ ผมก็ต้องเสียแชมป์โลกเหมือนกันอยู่ดี ดังนั้นผมจึงมีแรงจูงใจในการชกล้างตาครั้งนี้มาก และอีกอย่างผมก็ซ้อมหนักให้มากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย เพื่อที่จะเป็นผู้ชนะเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โจชัว ฟรังโก้กล่าวนั่นเอง